จริงๆแล้วนะครับผมเกมนี้นะ Lego Star Wars The Skywalker Saga ชื่อยาวมากๆ เป็นเกมที่ลุงแมวไม่ได้คิดจะซื้อมาก่อนเลยนะ จากชื่อก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะ เป็นเกมตระกูล Lego นะครับที่เอาตัว Star Wars เนี่ยมาเป็นการดำเนินเรื่อง แต่สิ่งที่น่าสนใจนะก็คือเขาบอกว่าเป็น The Skywalker Saga นะก็หมายความว่ารวบรวมนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นของ Skywalker มหากาพย์ตระกูลแห่ง Star Wars นะซึ่งน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเริ่มตั้งแต่ Star Wars ยุคแรกๆเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงมาถึง Star Wars สมัยใหม่ สาเหตุที่ลุงแมวตอนแรกไม่ค่อยได้สนใจซีรีส์ของ Lego เท่าไหร่นะ ก็จริงๆก็เคยเล่นอยู่ประมาณ 3-4 เกมนะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ได้ลองเล่นนะครับ ก็รู้สึกว่าเกมเนี่ยเขาจะเน้นออกไปทางน่ารัก แล้วก็เหมือนกับเน้นน้องๆหนูๆเป็นหลัก ซึ่งจริงๆมันก็สนุกเพลินๆดีนะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีอายุหน่อยนึงเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเบาๆนิดนึง แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ลุงแมวตัดสินใจซื้อเกมนี้มาลองเล่นดูนะครับผมก็คือคะแนนรีวิวของหลายๆสื่อ ออกมาค่อนข้างดีเลยนะ แล้วก็ลุงแมวไปดูในหลายๆวิดีโอของ YouTube เนี่ย ก็รู้สึกว่าตัว gameplay เขาน่าจะ Optimize มานะสำหรับการเล่นบน Switch แบบพกพาได้ด้วย เพราะว่าตัวปุ่มตัวละครตัวหนังสือต่างๆเนี่ยก็ดูใหญ่พอสมควรนะครับ น่าจะเล่นสนุกอยู่ ก็เลยซื้อมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมแล้วก็ตื่นเช้าตรู่มาวันนี้นะ ก็เลยเอามาลองเล่นดู เล่นแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับผมนี่เป็นเลโก้ยุคใหม่ ลุงแมวเล่นได้ไปประมาณ 3-4 chapter นะครับผมรวมกันเนี่ยก็น่าจะประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆ เพราะนั้นแน่นอนนะว่านี่ไม่ใช่วิดีโอรีวิวเชิงลึกนะครับผมแต่ว่าออกไปทางสัมผัสแรกนะ จะพยายามอธิบายว่าเจ้าตัวเกมตัวนี้เมื่อเล่นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เล่นประมาณไหนยังไงบ้างนะครับเผื่อใครกำลังเล็งเกมนี้อยู่นะแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเสียงนะจะได้ลองดูนะครับ สิ่งที่น่าสนใจอันแรกเลยนะ ก็อย่างที่บอกนะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยลุงแมวไม่ได้คาดหวังอะไรเลย <laughs> กับเกมนี้ ก็คิดว่าอ่ะเอามาลองดูเพราะว่าคะแนนรีวิวค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าถึงช่วงเวลาแรกนะที่เจ้าหญิงเลอายิงปืนเลเซอร์เท่านั้นแหละลุงแมวรู้สึกว่าโอ้นี่มันน่าสนใจนะเนี่ย เป็นเกมเลโก้นะครับผมที่มีมุมมองแบบมุมมองบุคคลที่ 3 นะ มีการยิงกันแบบมุมมองบุคคลที่ 3 ด้วย แล้วก็การยิงกันก็มันอยู่นะครับ ตอนแรกเนี่ยที่เล่นกับตัว Switch OLED ก็มีความกังวลเล็กน้อยนะ ว่าการยิงเนี่ยมันจะแม่นยำแค่ไหน แต่ว่าพอเล่นไปสักระยะนะครับ ตัวเกมเนี่ยเขาก็มี auto aim มาให้นะ ก็ช่วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดการเล่นเกมยิงๆอ่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ อยู่บน Switch แบบ Handheld เนี่ยมันก็ค่อนข้างควบคุมลำบาก แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เล่นมานะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาเลยนะ ก็ยิงแบบเพลินๆได้ เรื่อง gyro ลุงแมวไม่แน่ใจว่าเขามีหรือเปล่านะ แต่เหมือนฟังแวบๆ จากของเมืองนอกเหมือนกับว่าเขาจะไม่มีการเล็งแบบเอียงตัวเครื่องนะฮะ แต่นี่ไม่แน่ใจนะลุงแมวไม่ได้ไปค้นต่อ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยลุงแมวไม่ได้เป็นคนใช้ gyro เล่นเท่าไหร่ แต่แค่เปิดมาแล้วยิงกันเนี่ยก็มันแล้วนะครับ สนุกแล้วนะ น่าแปลกมากนะระหว่างที่ลุงแมวเล่นลุงแมวนึกถึง 2 เกมนะครับผม เกมแรกเนี่ยก็คือ Star Wars Fallen Order นะ ที่ออกกับ EA ไม่กี่ปีที่ผ่านมา แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ Uncharted นะ ในความหมายที่ว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมแอคชั่นผจญภัย แล้วก็สลับกับการคลี่คลายปริศนา puzzle ซึ่งพอใครได้ยินคำว่า puzzle เนี่ยอาจจะกังวลเล็กน้อยนะครับว่ามันจะยากหรือเปล่า มันจะน่าเบื่อไหมนะ ซึ่งสำหรับลุงแมวเองนะครับที่ก็ไม่ได้เป็นคนชอบเล่น puzzle อะไรมากนะก็ต้องบอกเลยว่าไม่น่าเบื่อเลยนะครับผมสามารถเล่นได้แบบเพลินๆ แล้วก็ที่น่าสนุกกว่านั้นนะทุกครั้งที่มีการเล่น puzzle อ่ะมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับเราต่อเลโก้ไปด้วย คือมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับลุงแมวรู้สึกว่าโอ้เกมนี้เขาทำดีเลยนะ ดีจนถึงขนาดว่ารู้สึกว่าอยากจะเดินออกไปซื้อเลโก้มาต่อเล่นเลย หมายถึงว่าเกมเนี่ยมันมี feeling นะครับเป็นภาพตัวแทนให้อารมณ์ของการต่อเลโก้ได้ประมาณหนึ่งเลย โดยที่เกมนะครับแบ่งเนื้อเรื่องออกเป็นส่วนๆนะจะเรียกว่าเป็นฉากๆก็ได้ ก็เป็นกึ่งๆนะครับผมก็คือมีระบบ mission ที่เป็นเส้นตรงนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะแวะนะครับ เก็บของนู่นนิดนี่หน่อยก็จะมีให้สำรวจกัน ซึ่งพอสำรวจนะครับก็แน่นอนเราก็จะได้ชิ้นส่วนเป็นเลโก้นะซึ่งเอามาใช้เป็นเงินในการอัปเกรดของต่างๆ ในเกมนี้มีระบบเลเวลตัวละครด้วยนะครับ สิ่งที่สนุกอันนึงนะลุงแมวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะพอรู้เรื่องของ Star Wars อยู่แล้ว แต่นี่เขาจะเอามาเล่าใหม่นะครับในแบบฉบับของเลโก้นะก็จะมีความฮาๆแต่ว่าในขณะเดียวกันนะตอนที่ดูเนี่ยเราก็ย้อนระลึกถึงช่วงเวลาที่เราได้ดู Star Wars ภาคต่างๆมาด้วย มันจะลงไม่คล้ายกับว่าถ้าเกิด Star Wars นะครับถูกทำใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็รวมไปด้วยมุกตลกแบบบ้าๆบอๆ <laughs> น่ารักน่ารักนิดนึงจะเป็นยังไง โดยที่เกมนี้ไม่มีพิษไม่มีภัยเลยนะครับ สามารถได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็มุกตลกต่างๆ ก็เป็นมุกตลกไม่หยาบคายสำหรับผู้ใหญ่เองนะครับที่อาจจะผูกพันกับ Star Wars เนี่ยลุงแมวเชื่อว่าก็ต้องอิน เพราะว่าเขาก็เอาตัวละคร Star Wars นะครับขนมาทั่วฟ้าเมืองฮอลลีวูดนะ แล้วก็แต่ละตัวนะครับก็จะมีความสามารถไม่เหมือนกันในการแก้ไขปริศนา puzzle นะ แล้วก็มีพลังที่ไม่เหมือนกันด้วย เพราะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับ คุณจะได้ใช้อาวุธที่มันมีอยู่ในหนังแน่นอน ทั้งตัวปืนนะครับผมทั้งตัว lightsaber เล่นมาประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ซึ่งเป็นส่วนนิดเดียวมากนะเท่าที่ดูเพราะว่ามันเป็นมหากาพย์เนาะยังไงเนี่ยลุงแมวเชื่อว่าเกมนี้คุ้มค่าแน่ๆ พอลุงแมวเล่นนะครับลุงแมวรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินนะ แล้วก็เหมาะกับวันหยุดมากๆนะครับ เอาไปนั่งเล่นตามร้านกาแฟนะครับ หรือว่าไปรีสอร์ทไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งก็สามารถเอาเกมนี้ไปได้ด้วย แล้วคุณล่ะครับคุณเล่นเกมนี้หรือยังนะ บนเครื่องไหนนะครับ อาจจะไม่ต้องเป็น Switch ก็ได้นะ ทั้งตัว PlayStation 4 PlayStation 5 หรือว่าตัว Xbox แล้วก็รวมถึง Switch ด้วยนะ ใครเล่นแล้วเป็นยังไงก็แบ่งปันประสบการณ์กันมาได้ครับเผื่อใครกำลังคิดอยู่ว่าเล่นเกมนี้ดีหรือเปล่านะ หรือว่าซื้อบนแพลตฟอร์มไหนดี วันนี้ก็เป็นวันหยุดสำหรับหลายคนนะครับผมลุงแมวก็ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุขนะ เดี๋ยวลุงแมวก็คงไปนอนหลับละ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพดีครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับผม